กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับรายการ SIAM CheckIn ค่ะ หลายคนนะคะถามว่าทำไมช่วงนี้จันจิดูเป๊ะดูสวยจังเลย มีข่าวดีอะไรมาบอกทุกคนหรือเปล่า ขอบอกเลยนะคะ ไม่มีค่ะ เพราะว่าผู้หญิงทุกคนนะคะ ต้องดูแลความสวยห้ามปล่อยให้ตัวเองโทรมค่ะ และเคล็ดลับความสวยนะคะ ที่จันจิจะมาบอกทุกคนตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ ที่นี่เลยค่ะ ICONSIAM นะคะแลนด์มาร์คริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะ รวบรวม beauty line นะคะ ที่สาวๆใฝ่หานะคะ ครบจบภายในที่นี้ที่เดียวเลยค่ะ แค่มาถึงหน้าร้านก็รู้สึกว่า ว้าวแล้วนะคะ เพราะว่า ESTEE LAUDER Freestanding Store นี้นะคะ เป็น Freestanding Store ที่สวยที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะ และที่นี่นะคะรวบรวมผลิตภัณฑ์อย่างครบครันเลยนะคะ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ Limited Edition หรือว่าผลิตภัณฑ์ Exclusive นะคะ ความพิเศษหรือความแตกต่างของ Freestanding Store ที่เนี่ยแตกต่างจากที่อื่นยังไงคะ
ค่ะ ESTEE LAUDER ICONSIAM Freestanding Store นะคะ มาพร้อมกับโปรแกรมแอปพลิเคชันนะคะ และอุปกรณ์ดิจิทัลที่จะช่วยวัดเฉดสีรองพื้นให้กับคุณผู้หญิงนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ยังมีความพิเศษ Double Wear Stay in Place รองพื้นที่ขายดีอันดับหนึ่งของ ESTEE LAUDER ค่ะ ที่มีรองพื้นถึง สามสิบห้า เฉดสีนะคะ จากปกติแล้วเนี่ยจะมีแค่เพียง ยี่สิบห้า เฉดสีเท่านั้นค่ะ ทาง ESTEE LAUDER ของเรานะคะ บริการเลือกวัดเฉดสีรองพื้น โดยไม่ต้องสัมผัสผิวของลูกค้าด้วยค่ะ
โอ้ โอ
คุณจจี้สามารถวัดเฉดสีรองพื้นได้ที่นี่ได้เลยค่ะ นอกจากการเลือกสีรองพื้นแล้วเนี่ย เรายังมีการเลือกสีลิปสติกให้อีกด้วยนะคะ
ค่ะ
นกเป้ขอแนะนำเป็นตัว Desire นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดของเราค่ะ
อืม เฮ้ย สนุก
ก็จะเป็นจุดไฮไลท์และจุดเช็คอินของเราเลยที่ลูกค้าส่วนใหญ่เดินผ่านไปผ่านมาจะชอบตัวนี้มากๆค่ะ
รายการ SIAM CheckIn นะคะเจจิพามาเช็คอินแล้ว เราก็ต้องทำการเช็คอินหน่อยนะคะ และอะไรนะคะคือที่สุดของการปรนนิบัติผิวของ ESTEE LAUDER นะคะ
Advanced Night Repair นะคะเป็นเซรั่มที่ขายดีอันดับหนึ่งของแบรนด์
อ่า
ESTEE LAUDER และเป็นเซรั่มที่จะช่วยโอบล็อกความชุ่มชื่นให้กับผิวถึง
ใช่
เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงกันเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้นะคะ ยังจะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระได้ยาวนานถึง แปด ชั่วโมงในช่วงของตอนกลางวันค่ะ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ Micro Essence ที่จะช่วยเสริมประสิทธิภาพในการทำงานของ Advanced Night Repair นั่นเองค่ะ ให้ความชุ่มชื่นกับผิวนะคะ พร้อมกับเปิดรับการบำรุงของเซรั่มและก็การบำรุงต่างๆของพวกมอยเจอไรเซอร์ด้วยค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นอุปกรณ์ดิจิทัลที่ออกแบบมาเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ในการทดลองผลิตภัณฑ์ บริการ mini facial นะคะ ใช้เวลาเพียง ยี่สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ ในการปฏิบัติผิว แล้วก็จะมีห้อง วี ไอ พี นะคะ พิเศษเฉพาะที่นี่สาขานี้นะคะ
พี่เป้คะและที่นี่นะคะที่ ESTEE LAUDER มีโปรโมชั่นอะไรมาฝากชาว SIAM CheckIn บ้างคะ
ในช่วงของเดือน November นี้มีโปรโมชั่นซื้อครบ หกพันเก้าร้อย บาท ได้รับชุดเซตเซตนี้ไปเลยค่ะ และพิเศษสุดๆนะคะ วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นี้นะคะ เพียงซื้อ Advanced Night Repair เอ เอ็น อาร์ สามสิบ มิลลิลิตร นะคะ คุณหญิงจะได้รับไปเลย Advanced Night Repair สิบห้า มิลลิลิตร ฟรี หนึ่ง ขวดค่ะ
ก็ขอบคุณคุณเป้มากเลยนะคะ ที่แนะนำนะคะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์แน่นๆ จุกๆ ให้กับจิวันนี้ขอบคุณมากเลย
ค่ะ ยินดีค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องความหอมนะคะ ต้องพูดถึงแบรนด์นี้เลยนะคะ เป็นแบรนด์สไตล์อังกฤษนะคะ ชื่อว่า Lush Fresh Handmade Cosmetic ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับพาคุณจันจิมาล้างมือตรงนี้ก่อนเลย
คือแค่ล้างมือก็สนุกแล้วอะ
Lush จะเป็นแบรนด์ Fresh Handmade Cosmetic ครับ เราจะมีผลิตภัณฑ์ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลย ตรงนี้ครับก็จะเป็น Fresh Handmade Soap ครับ อันนี้จะเป็นตัวสบู่ตัวใหม่เลยชื่อ Lotus Flower กลิ่นจะเหมือนคล้ายๆซูกัสครับผม ทุกคนลองสังเกตดูครับผลิตภัณฑ์ในร้านนะครับ จะไม่มี packaging นะตัวที่เป็นสบู่ เราจะห่อเป็นกระดาษแบบนี้ให้ครับผมเพื่อเป็นการลดการใช้พลาสติก แล้วก็ลดไมโครพลาสติกในทะเล
อ่า
อืม
ส่วนน้ำหอมที่นี่ค่ะ
จะแบ่งออกเป็น สอง แบบหลักๆ ครับผมจะเป็นฉลากสีขาวครับจะมีขายทุกสาขาทั่วโลกเลย ตัวฉลากสีดำครับจะมีขายแค่ เก้าสิบ สาขาจากประมาณเกือบพันกว่าสาขา ซึ่งในประเทศไทยมีขายแค่ สอง สาขาคือ ICONSIAM แล้วก็สยามเซ็นเตอร์ครับทุกตัวจะเป็น handmade หมดเลย
อามาในส่วนของ bath bomb นะคะ
ที่ร้านน่าจะมี สอง แบบก็คือมีแบบไว้เป็นตัวแช่น้ำหรือว่า bath bomb ครับ แล้วก็อันที่ สอง ก็คือจะเป็น bubble bar คือตัวทำฟอง ตอนนี้ของเข้ามาใหม่ค่อนข้างเยอะมากเลยครับ มี
ค่ะ
เป็นฮาโลวีนด้วย มีน้องแมว มีหมา ตัวนี้จะเป็น bubble bar หรือตัวทำฟองที่มี Fairtrade Organic Cocoa Butter กับ Shea Butter อยู่ข้างใน
ค่ะ
แช่ไปเลย สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมง ตัวไม่เปื่อยแต่ว่าชุ่มชื้นด้วย
ตัวไม่เปื่อย แพคเกจจิ้งกับผ้าคือน่ารักมากเลยค่ะ
ในร้านเราจะมีเป็น gift box ของข้างในเขาจะ fix มาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าสมมุติว่าลูกค้าสามารถเลือกสินค้าในร้านและซื้อผ้า knot wrap ห่อแบบนี้ได้ ตัวเนื้อผ้าก็จะมี สอง แบบอย่างที่คุณจันจิถือจะเป็นผ้า poly ที่รีไซเคิลมาจากขวดพลาสติกครับ ตัวนี้สามารถใช้เป็น headband ได้ หรือว่าจะเป็นผ้า organic cotton จากฟุกุชิมะที่ญี่ปุ่น จะมีบางลายที่ออกแบบโดยศิลปินนักเรียนที่เป็นออทิสติกด้วย
สำหรับใครนะคะที่อยากหาของขวัญน่ารักน่ารักและพิเศษนะคะ รักโลกแล้วก็ไม่ทำร้ายใครนะคะ แนะนำเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์จาก LUSH นะคะ และวันนี้นะคะ ขอบคุณคุณบูมมากเลยนะคะที่พาจิ
ได้เลยครับ
เที่ยวเล่นในร้านนะคะ สนุกมากๆ แล้วก็หอมสุดๆไปเลยนะคะ สำหรับสาวๆ คนไหนนะคะ ที่มาช้อปปิ้งที่ ICONSIAM แล้วรู้สึกเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวนะคะ ก็มาใช้บริการที่นี่ได้กับ Thann นะคะ ซึ่งเป็น flagship store นะคะ นอกจากจะมีเสื้อผ้าเครื่องประดับผลิตภัณฑ์สปาต่างๆ มากมายนะคะ ยังมีห้องสปาไว้สำหรับนวดผ่อนคลายด้วย ซึ่งเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จะมีห้องนวดอยู่ด้วยค่ะ ด้านใน
และนี่ก็คือห้องนวดสปาของที่ Thann นั่นเองนะคะ ที่ Thann นะคะเขาก็ขึ้นชื่อในเรื่องของผลิตภัณฑ์สปาต่างๆนะคะ ที่บอกว่าขายดีด้วยนะคะ คืออะไรคะ
เป็นครีมกันแดดค่ะ ตัวนี้จะเป็น Very Water Resistant นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ ค่ะ พี เอ บวกบวกบวก ตัวนี้จะเป็นสูตรกันน้ำแล้วก็กันเหงื่อนะคะ
อืม
ตัวนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง เลยค่ะ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยเหรอคะเราอยากจะได้ทรีทเมนต์นะคะสำหรับผู้หญิงวัยทำงานนะคะต้องมีการนวดผ่อนคลาย
ใช่ค่ะ อืม นวดผ่อนคลายนะคะ
จะต้องใช้ผลิตภัณฑ์แบบไหนคะ
อ๋อ เป็นน้ำมันนวดตัวค่ะ ซึ่งจะใช้ในทรีทเมนต์ของ
อืม
Thann สปาด้วย คอลเลกชันนี้จะเป็นคอลเลกชันขายดีนะคะ
อืม
เป็น Aromatic Wood Collection จะเป็นกลิ่นของ Orange Tangerine แล้วก็ตัว Nutmeg ค่ะ
ค่ะ ก็มาในส่วนของเครื่องหอมซึ่งก็โด่งดังไม่แพ้กันนะคะ
กลิ่นที่อยากแนะนำก็จะเป็น Aromatic Wood นะคะ ตัวนี้ก็คือจะมาในแพ็กเกจเป็นเซตเลยค่ะในกล่องนี้ราคา
ค่ะ
แปดร้อยเก้าสิบ บาท วิธีใช้ก็คือเพียงแค่เราหยด Essential Oil นะคะ ลงในตัวก้าน cinnamon นะคะแล้วก็คือสามารถวางไว้ตามห้องได้เลย
อ๋อ อืม
ตอนนี้มีโปรโมชั่นก็คือลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ในราคาปกติ แล้วก็จะมีสินค้าราคาพิเศษนะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นซื้อครบ สองพัน สี่พัน แล้วก็ แปดพัน เราจะมี Gift with Purchase ให้ด้วยค่ะ สปาก็คือถ้าในช่วงเวลา off peak จันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบโมงถึง สี่โมงเย็นจะได้ลด อ่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ปุ๊กมากๆเลยนะคะแต่ก่อนที่จันจิจะไปนะคะ
ค่ะขอบคุณ
ขออนุญาตเช็คอินหน่อยนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
สาวๆ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มั่นใจในรูปร่างหน้าตาอีกต่อไปนะคะ เพราะว่าความสวยสร้างได้ค่ะ มาปรึกษาคุณหมอได้ที่นี่เลยนะคะ SIAM เลเซอร์คลินิกนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยได้รับการไว้วางใจมากว่า สิบสาม ปีแล้วค่ะ ที่นี่เนี่ยมีบริการอะไรบ้างคะ
ครบวงจรเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ skin หรือศัลยกรรมนะคะ ในการดูแลรูปร่าง ต่อขนตา สักคิ้วนะคะ contour ปากนะคะ เราจะมีครบเซตเลย
แล้วบริการของที่สยามเลเซอร์คลินิกที่ตอนนี้เป็นที่นิยมอยู่อะคะ
เป็นที่นิยมก็คือในกลุ่มยกกระชับนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Ulthera Thermage นะคะ เราจะได้รับรางวัลเนี่ย สิบเอ็ด ปีซ้อนนะคะ เป็นที่ สาม ของเอเชีย แล้วก็เป็นที่ หนึ่ง ของเมืองไทยนะคะ
ค่ะ
เป็นรางวัลการันตีให้เราได้เลยค่ะ ว่ามีผู้ใช้บริการมากที่สุดในเมืองไทย ทางเราจะมีทีมงาน consult ดูแลลูกค้าทุกท่านนะคะ บริการประทับใจค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเคล็ดลับความงามตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ ที่จันจิพาทุกคนมาเช็คอินที่ ICONSIAM ค่ะ และพิเศษสุดเลยนะคะ ทาง ICONSIAM ก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ กับ ICONSIAM Amazing Beauty ครบครันทุกเทรนด์ความงามระดับโลกนะคะ เพียงคุณช็อปครบ หมื่น บาทนะคะ รับไปเลยนะคะ SIAM Gift Card นะคะมูลค่า แปดร้อย บาทนะคะ หรือว่าช็อปนะคะ ห้าหมื่น บาทนะคะ รับไปเลย SIAM Gift Card นะคะ มูลค่า แปดพัน บาทค่ะ ตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ และก็หมดเวลานะคะของรายการ SIAM CheckIn นะคะ ครั้งหน้า SIAM CheckIn จะพาไปเช็คอินที่ไหนนะคะ ติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย